สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีน ดูภาพยนตร์จีน แล้วก็อัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงจีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะโอ้ยภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะของคุณจ้าวลี่อิงค่ะ เรื่องนี้นะคะรับบทเป็นตัวนักแสดงนำเลยนะคะแม้จากที่ผ่านมาเรื่อง Article 20 นะคะ เรื่องนั้นรับบทเป็นดาราสมทบแต่ก็กวาดรางวัลมาได้ถึง 2 เวทีด้วยกัน แล้วก็ Box Office เองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเลิศค่ะสำหรับเรื่องใหม่นี้นะคะ ก็เป็นที่คาดหวังแล้วก็ตอนนี้ได้รับการพูดถึงเยอะเพราะว่าใกล้ที่จะออกฉายในโรงภาพยนตร์แล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวในเนื้อข่าวจะมีบอกด้วยนะคะว่าจะออกมาฉายในช่วงไหนนะคะ ก็มารุ้นกันว่าเรื่องนี้โอ้โหของคุณจ้าวลี่อิงจะประสบความสำเร็จนะคะ ในระดับไหนนั่นเองค่ะ ทีมของเรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่นนะคะ มีปมเรื่องที่ซับซ้อนด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นั่นเองนะคะสำหรับคุณจ้าวลี่อิงนั้นนะคะ พวกเราคุ้นเคยกับเธอเป็นอย่างดีกับวงการของซีรีส์ละครมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเธอนั้นโอ้โหไม่ต้องแนะนำเยอะสำหรับคุณจ้าวลี่อิงนะคะ เธอเป็นรุ่นนางเอกในรุ่น 85 ที่ประสบความสำเร็จติดลมบนไปแล้วนะคะ ก็รางวัลก็เยอะนะคะ แล้วก็รางวัลทางภาพยนตร์นะคะ เธอก็ได้มาแล้วอย่างรางวัลล่าสุดนะคะ 100 Flowers Award ค่ะ ก็เป็นดาราสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งคุณจ้าวลี่อิงได้ไปก็ถือได้ว่าได้รับการต้อนรับเข้าสู่นะคะ วงการภาพยนตร์อย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ดาราในเรื่องนี้นะคะ นอกจากคุณจ้าวลี่อิงแล้วก็ยังมีดาราที่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ยอดฝีมืออย่างคุณเฟิงเสี่ยวกังก็มาร่วมด้วยนะคะ ในเรื่องนี้แล้วก็ภาพยนตร์นะคะ ใช้ชื่อว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ Road to Fire นะคะสำหรับเรื่องนี้เปิดตัวบนเว่ยป๋อ Account Official ทั้งหลายมีเปิดตัวเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ข้อมูลทั้งหลายต่างๆก็แบบโอ้โหเสร็จสับค่ะ แล้วเรื่องนี้นะคะจะ on air ในช่วงนะคะวันชาตินั่นเองก็ใกล้แล้วเนาะก็ได้รับความคาดหวังว่าจะสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็การที่ออกฉายในโรงภาพยนตร์ในช่วงวันชาตินี่ก็เหมือนกับคนนะเขามีวันหยุดกันยาวอยู่นะคะ วันชาติจีนแล้วก็มาครอบครัวมักจะอยู่กันพร้อมหน้าด้วยก็ไปลงหนังกันนะคะ ไปดูภาพยนตร์ก็น่าจะสร้างรายได้ได้เยอะนะคะ เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Road to Fire กันค่ะ เป็นภาพยนตร์ธีมแอคชั่นระทึกขวัญนะคะ ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อต้านการค้ามนุษย์ค่ะ ภาพยนตร์ทั้งเรื่องนี้จะดำเนินไปตามเรื่องราวนะคะของตัวละครเอกนะคะที่กำลังตามหาเด็กอยู่ค่ะ เช่นเดียวกันกับปัญหาในทางปฏิบัติแล้วก็ความคิดที่ถูกเปิดเผยในกระบวนการนี้นะคะ เขาเอาแบบเคสที่มันเป็นวิธีการกำจัดปัญหานี้อย่างแท้จริงมาบอกเล่านะคะ ให้พวกเราได้ดูผ่านทางบทภาพยนตร์เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จุดเด่นของเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แล้วก็บททดสอบที่เน้นย้ำถึงความรักอันแรงกล้าภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ ก็อ้างอิงจากประโยคแล้วก็บทนำของโครงเรื่องของบทภาพยนตร์บนโต๊ะป่านนะคะ เขาจะเขียนไว้ว่าผู้ที่สูญเสียลูกไปเนี่ยจะต้องกลายเป็นเสือแล้วก็หมาป่า เพื่อด้วยหัวใจที่แข็งกระด้าง ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะต้องพินาศไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากนี้ยังสรุปกันของเรื่องทั้งหมดนะคะ ก็คือต้องการสื่อให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วย นั่นก็คือว่าเวลาที่แปลความก็คือเวลาที่มีลูกนะคะ หายตัวไปจากบ้านเนี่ยแหละค่ะ ผู้ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องแบบจากภาคที่แบบจะต้องมัวมาเสียใจอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ จะต้องเปลี่ยนเป็นเสือเป็นหมาป่าต้องเป็นคนที่แบบเอาจริงเอาจังเป็นคนดุร้ายที่จะตามหาลูกของเรามาให้ได้ แล้วก็จะกำจัดอันตรายที่จะเกิดกับลูกอ่ะถ้ารู้อ่ะเนาะก็จะต้องกำจัดไปให้หมดนะคะ นี่ก็เป็นหัวใจของความรักนะคะของพ่อแม่แล้วก็แบบอย่างที่บอกความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าใครหายไปทุกคนก็จะเป็นห่วงนั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะ ผู้กำกับก็คือคุณอู๋ป๋ายนั่นเองนะคะ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสามารถสูงในอุตสาหกรรมบันเทิงนะคะ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ มีรางวัลการันตีมาแล้วไม่ว่าจะเป็น White Nights นะคะ แล้วก็มี The World แล้วก็มีหลายเรื่องอ่ะมีหลายเรื่อง คือเขาเป็นผู้กำกับที่มีประสบการณ์มากๆเลยนะคะ นี่สำหรับคุณเจ้าลี่อิงเองนะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเรื่องนี้ก็เธอสามารถจะมาแสดงได้อีกแล้ว คือแสดงอารมณ์ด้วยแล้วก็เธอเล่นบทเป็นคุณแม่นั่นเองนะคะ ซึ่งมีลูกนะคะ มีเด็กหายไปจากบ้านค่ะ ก็หลังจากที่พวกเราได้ดูในบทของคุณแม่นะคะ แต่ว่าเป็นคุณแม่ที่มีความพิการในเรื่อง Article 20 ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเห็นอีกบทบาทหนึ่งของความเป็นคุณแม่ของเจ้าลี่อิงในเรื่อง Road to Fire นะคะ ในภาพเรื่องนี้นะคะ มีโปสเตอร์อะไรต่างๆก็ออกมาบ้างแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าบางรูปหวานไม่ได้แคปมาไว้เนาะ เขาบอกว่ามันเป็นภาพที่รั่วไหลออกมายังไม่ได้รับการอนุญาตจากทาง Official นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอย่าพึ่งดีกว่าไม่เอาดีคะเราก็ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ ก็จะได้เห็นว่านะคะ มีคนเล่าอีกทีหนึ่งตามเนื้อข่าวก็คือคุณเจ้าลี่อิงนั้นจะมีเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนบุคลิกเป็นผมสั้นหยิกเล็กน้อยด้วยค่ะ ซึ่งณจุดนี้เราต้องมาดูกันว่าในภาพยนตร์นั้นจะเปลี่ยนตอนไหน คือเปลี่ยนหลังจากที่แบบลูกหายไปแล้ว แล้วต้องมาปลอมตัวเพื่อจะตามหาค้นหาลูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ คนจีนก็รอดูกันเยอะนะคะ เพราะว่าเชื่อในมือของผู้กำกับด้วย แล้วก็เชื่อในมือของคุณเจ้าลี่อิงด้วยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเรื่องนี้ก็มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะคะ มีคดีเหล่านี้จริงๆนะคะส่วนพระเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็คือคุณเซียวหยางนั่นเองค่ะ ก็เป็นนักแสดงชายที่ทรงพลังที่คนในประเทศจีนเขารู้จัก แล้วก็คุ้นเคยกันดีนะคะ ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมมามากมายเลยนะคะ ก็ ณจุดนี้พวกเราไม่ค่อยคุ้นกับคุณเซียวหยางเท่าไหร่แต่พวกเราคุ้นกับคุณจ้าวลี่อิงนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ คนอื่นๆล่ะคะมีใครบ้างนะคะ ก็มาดูรายชื่อโอ้โหบทบาทสมทบก็เป็นดาราที่พวกเรารู้จักนะคะ คุณหลิวเย่นะคะ คุณพานปิ่นหลง คุณเฟิ่งเตอร์หลุนนะคะ แล้วก็คุณหวังชินก็มาด้วยในเรื่องนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งนะคะ ความสามารถในการแข่งขันก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นว่าเรื่องนี้จะออกฉายตามกำหนดก็คือวันชาตินะคะวันชาติของจีนค่ะ ก็รอดูกันได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็วันชาติจีนพวกเราจะไม่ไปเที่ยวกัน เพราะว่าเขาคนจีนเขาวันหยุดยาวเขาไปเที่ยวกันเองนะคะ ก็ล้นประเทศอยู่แล้ว พวกเราอย่าไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะโดนคนจีนเขาแบบโอ้ยไปเบียดกันไปตรงโน้นก็เบียดตรงนี้ก็เบียดนะคะ เดี๋ยวรอไปเที่ยวช่วงอื่นๆ ที่ไม่ใช่วันชาติของจีนนะคะ ทีนี้ค่ะมันก็ไม่ใช่มีแค่เรื่องเดียวที่เขาก็เห็นผลกำไรว่าถ้าเขาแบบออกฉายในวันชาติแล้วจะได้เงินเยอะนะคะ ก็คู่แข่งของเรื่องนี้ก็มีถึง 6 เรื่องด้วยกันค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น Breaking Good Guys นะคะของหนิงฮาวแล้วก็มี Volunteers Army ซีซั่น2นะคะของคุณเฉินขายเกอร์ค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวของ Path of Fire ก็มีนะคะ แล้วก็มีเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือ Road to Fire ด้วย โอ้โห ก็มีให้เลือกกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเมืองจีนก็มีภาพยนตร์ของเขาออกมาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ก็ไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์ ส่วนคนไทยเราก็รอเนาะเราก็รอส่วนใหญ่เราก็จะได้ดูทั้งที่ผ่านเว็บด้วย แล้วก็บางทีถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ก็อาจจะมีคนซื้อมาฉายในประเทศไทยก็ได้นะคะ แต่ว่าแนวนี้ในไทยชอบไหมอ่ะ <laughs> ก็แนวที่เป็นแบบค้ามนุษย์ แนวแบบว่าเด็กหายไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ควรจะระวังไว้ แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่มันมีในสังคมจริง ๆ นะเพื่อนๆก็น่ากลัวอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ใจด้วยนะคะ แล้วก็ต้องให้เขาเรียกว่าอะไรดี ให้ข้อคิดกับเด็กๆเอาไว้ด้วยว่า เวลาที่หลงพลัดหลงกันไปต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ วิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขัน เดี๋ยวนี้เราก็ต้องมีการบอกลูกหลานเอาไว้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ต้องบอกไว้อย่าคิดว่าเขาเด็กเกินไป ไม่จำเป็นต้องมารู้เรื่องนี้อะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะสายเกินไปก็ได้ เราไม่รู้ว่าในแต่ละวันมันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ บางทีเราระมัดระวังสุดขีดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเกิดการผิดพลาดได้ก็มีค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ แล้วเดี๋ยวเรารอชมนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ของคุณจ้าวลี่อิงกันนะคะ Road to Fire ค่ะ หวานขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันค่ะ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ